ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผมวันนี้เราพาน้องๆมาเที่ยวที่มุกดาหารนะฮะ
Mayday Story นะคะ น้องสองคนแล้วก็
มุกดาหาร ไม่ใช่
สกลนคร เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ นครพนม
เบอร์
เบลอพอพอดีว่าเพิ่งตื่นเมื่อกี้นะ เอฟ ซี ที่นครพนมนะ มาถึงแล้วโอ้
ถึงแล้วโรงแรมใหญ่ไหม
เป็นไงเด็กๆ โอเคมาถึงแล้วเด็กๆโอ้ เป็นไงน้องตองใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มากน้องพลอยเป็นไงบ้าง
ใหญ่โคตรๆเลย
ใหญ่โคตรๆเลยโอ้โหถ่ายรูปเลย
ใช่เก็บไว้
ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ
ยาหนุ่มมาก
มันไม่ใช่หญ้ามันเป็นต้นไม้
มันเหมือนต้นผักชีเลยอ่ะ
ต้นไม้ อืม
เหมือนต้นชีลาวเลย
เป็นต้นไม้นะ
อันนี้ต้นคริสต์มาส สวยมาก
โอ้โหเซลฟี่เซลฟี่เข้าทางไหนเนี่ย
อันนี้
อ๋อนี่ไงปุ่ม กดได้ไหมกดได้ไหม
กดไงอ่ะ อ๋อ
อ่าเข้าไปแล้ว
อันนี้คือน้องเขาเล่นเล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะ
เล่นน้ำกันอยู่นะฮะ
ไม่มีเสียงเลยตรงนี้เขายังว่า
ก็ตอนที่เข้ามาก็มาเจอโรงแรมก็ใหญ่เนอะ
เป็นโรงแรมที่เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ
โรงแรมใหญ่
แล้วก็ราคาโอเคเลย
อืม
แล้วก็ทุกห้องก็จะได้ voucher มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเราก็ได้มานั่งกินคาเฟ่ด้วย
เป็นส่วนลด ร้อยห้าสิบบาทนี่อย่างน้อยก็คือซื้อ
ต่อห้อง
ขนมเค้กได้หนึ่งเซต
ซื้อแบบเซตเซตข้าวเหนียวมะม่วงไอติมอะไรอย่างเงี้ยเค้ก
อืมได้หนึ่ง พอมาถึงปุ๊บก็ลงเล่นน้ำเลย เอฟ ซี เนี่ย บอกว่าจะเรื่องจะขึ้นเลยไหมก็บอกไม่ไม่ไม่หนูขอเล่นจนถึงทุ่มหนึ่งได้ไหมสระว่ายน้ำเขาปิดกี่โมง
ก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้มีเวลาให้เล่นทั้งวัน เพราะว่าเรายังนอนอีกคืนนึง
เนี่ย
ไม่พลอยนอนแล้ว
เป็นไงบ้างโรงแรมใหญ่ไหม
นุ่มมาก ใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่ที่สุดเลยอ่ะ
สุดเลย เมื่อกี้นอนอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไป ดูสระว่ายน้ำกัน
เย้ ไปเบิ่งปะ
เพราะว่าห้องห้องยังทำความสะอาด
อ๋อ
อ๋อ
ไปดูสระว่ายน้ำเด็กๆก่อนนะคะ เพราะว่าห้องยังทำความสะอาดไม่เสร็จ
เอาไงเดี๋ยวเราจะขึ้นโรงแรมก่อนไหมห้องก่อนไหม
ห้องยังไม่เสร็จเลย
อ๋อต้องนั่งรอก่อนอ่ะเดี๋ยวนั่งรอก่อน
พี่นายก่อนไหม
สงสัยวันนี้ต้องสระผม
อืมต้องสระแน่ๆนะคะ อาจจะต้องสระพร้อมไหม
พร้อมค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
ไหนไหนดูซิว่ากฎกฎของการเข้าก่อนลงว่ายน้ำต้องทำอะไรสระต้องทำอะไรบ้าง อ่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีต้องอยู่กับผู้ใหญ่ต้องมีผู้ใหญ่คอยดู
สองแล้วนะเปิดเทอม
แล้วก็ห้ามกระโดดอ๋อที่สำคัญคือต้องต้องล้างตัวก่อนลงนี่
ห้ามว่ายตอนกลางคืนนะ มาลัง
ล้างตัวก่อน
เย็นแน่
อ้าวน้ำ
เอาน้ำไม่
เออมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเออล้างตัวพลอยมาล้างตัวมา
เย็นสุดๆหนาวมาก
ก็น้องตองบอกว่าหนูร้อน <laughs> น้ำมันเลยเย็น
แล้วเขาก็บอกว่าห้ามว่ายตอนกลางคืน
เขาปิดสองทุ่ม
พร้อมโดด
พร้อมโดดห้ามโดด
ไว้น่ากลัวไอ้พลอยไอ้ก็ขอก็ไม่ลึกง่ายเกือบแล้วอ้าว
โอเคน้องตองน้ำเย็นไหม
น้ำเย็นมากกำลังพอดีค่ะแบบว่าแต่ตรงนี้เย็นๆค่ะ
อ๋อ ลึกไหมเนี่ย
ไม่ลึกค่ะเท่าเช่า
เท่าคอ
เข้าคอ
เท่าคอนี่คือลึกสุดแล้วเนาะ
ค่ะ
ว่ายถึงสองทุ่มไหม
ฮะ
ว่ายถึงสอง
จะเล่นถึงกี่โมง
จะเล่นถึงหนึ่งทุ่มเขาจะปิดสองทุ่ม
<laughs> เขาจะปิดสองทุ่ม
ให้หนูเอาอันนี้
พลอยเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
สนุกมาก
ค่ะ
เย็นไหมเนี่ย
ก็เย็น
เย็นอยู่กลับบ้านไหมกลับเลยไหมยังไม่กลับเหรอเล่นถึงกี่ทุ่ม
สักประมาณหกโมงเย็น
หกโมงเย็นก็ก็พอแล้วเนาะ
ใช่ก็ไปดูเซเว่นสามชั้น
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูเซเว่นสามชั้นโอเคนี่สวยมากเลย เอฟ ซี กล้องลงใต้น้ำได้ด้วย
เปล่าค่ะจะเอาไปถ่าย
ถ่ายใต้น้ำ
อ๋อ
น้องเขาบอกทดสอบแล้ววันสงกรานต์
ถ่ายใต้น้ำ ได้เหรอ
ได้
ถ้าไม่ได้ก็ค่อยไปซ่อม
เอาแน่นนะตองอ่ะฮะ
มันอาจจะแบบว่ารับรับรองรับ
ลองรับเลย
ประมาณอ๋อมันสองชั้น
สาม
อืมพูดเลยก็เริ่มง่วง
ก็ให้แน่ใจว่ามันไม่
โอ้ ถ่ายใต้น้ำ
พลอยโดนแอบถ่าย
คอยดู โอ้โห สามเสร็จแล้วก็
แล้วก็หมุนหมุน
หมุนหมุนเข้า
แล้วก็เอามันติดตรงนี้
อันนี้ใช่ไหม
ได้
นี่ได้แล้ว นี่ อ๋อ เป็นกล้องนี้
ได้
โอ้
ไปพลอย มาเร็ว
ไปแล้ว ลงไปแล้ว
จะไปถ่าย ผัดหนังสือหรือยัง
ข้าวผัดข้าวผัดไม่เอา
เป็นไฟนะ
ไหนโชว์ดิ ได้ไหม
อะไรอะอันนี้กินได้เหรอบลูเบอร์รี่ กับ
กินได้ลองสิ
ได้ไหม
กินยังไง หอมหอม
เป็นใบไม้
ใช่เป็นโรสแมรี่
อ้าวมา
ลองนี่บลูเบอร์รี่
นี่ไงช้อน ช้อนนี่ช้อน
บลูเบอร์รี่กับทอง กินทองได้ไหม หยิบกินหญ้าด้วย
มีอร่อยไหม
อร่อยมาก ติดของหวาน ยังไงอ่ะ
เปรี้ยวอร่อยอ่ะ
ชอบกินชีสไหมมันเรียกว่าชีสเค้ก
อันนี้เหรอ
ใช่
ไม่ค่อยเพราะว่ามันเลี่ยน
บางคนก็ไม่ชอบเนาะ ไม่ค่อยชอบ
ไม่ได้หาวิธี
ถ้ากินกับบลูเบอร์รี่มันก็จะตัดกันเปรี้ยวหวาน
อร่อยอ่ะ วิปครีมอ่ะ
จะมีเฟรนช์ฟรายกำลังทอด
เป็นนั่นไงหรือเปล่า ได้เป็นลูกอเมริกา
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ใช่ใช่
มาแล้วเฟรนช์ฟรายมาแล้ว
ขออนุญาต
พี่หนึ่งต้องมาถ่ายตรงนี้
ทำเมเบลอน อ๋อเหรอ
เออร้อนจริง
อร่อยมาก
จิ้มสองซอสไปเลย
น่าอร่อย
อร่อย
อุ้ยมอง ร้อนมากร้อนจัด อุ้ยเวลาลมพัดเย็นหนาวอ่ะ อยากลอง
เนาะ
ตรงนี้มันเค็มเค็ม เค็มเปรี้ยวๆ อันนี้คือโรงแรมของทั้งหมดเหรอ เยอะจัง
กว้างเหรอ
สวยด้วยใช่ค่ะกว้างแถม ห้องเราสามารถเห็นแม่น้ำโขงได้เหรอ ลุงหนิงนอนกับพี่เมย์พวกหนูสองคนนอนด้วยกันเหรอ นี่
เห็นไหม
สบายมากเลยค่ะ คือเอนหลังแล้วมันรู้สึก คือช่วงนี้ท้องเริ่มขยายใช่ไหมคะ ทีเนี้ยมันจะปวดเอวปวดหลัง เอนปุ๊บก็รู้สึกแบบโอ้ เหมือนได้ปลดทุกข์
โล่งสบายใช่ไหม
คือเดี๋ยวนี้เวลานั่งรถ ปกติเมย์ไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยนั่งรถมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะ รู้สึกความรู้สึกเหมือน <laughs> ไปเดินตลาดจตุจักรทั้งวันอะ มันเป็นอย่างนั้นเลยนะ มันเหมือนเราใช้พลังงาน เยอะมาก แล้วพอเราได้เอนแล้วเรารู้สึกเหมือน มันแบบว่ามันสบายมาก แล้วตอนนี้ลมก็เย็นแล้ววิวก็สวย
วิดีโอคอลหาเพื่อนตรงเนี้ย อยากวิดีโอคอลหาเพื่อนตรงเนี้ย
เด็กเขาก็มีความสุขของเขาไป เราก็จะนอน <laughs> ถามน้องๆว่า คือ เขาอ่าทำความสะอาดห้องเสร็จแล้วนะคะ เขาบอกขึ้นไปได้เลย ก็เลยถามเด็กว่า จะเล่นน้ำถึงกี่โมงเนี่ย เด็กบอกทุ่มนึง
เขาปิดสองทุ่ม
เขาไปสองทุ่ม หนูจะเล่นถึงทุ่มนึงค่ะ หนูจะได้มีเวลา หนูหนูจะได้มีเวลาเตรียมตัวแล้วก็ขึ้นห้อง <laughs> หนึ่งชั่วโมง
สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่ง อะไรอ่ะมันเป็นดูดเหรอ อ๋อมันมันบอกว่าน้ำ
มันดูดน้ำค่ะ
อืม
เนี่ยมันมันจะเหมือนแบบว่าพายุอะค่ะ เวลามันดูด
เดี๋ยวไปจับ
สบาย สบายมาก ถ้าจะเล่นถึงทุ่มหนึ่งก็นอนได้ทุ่มหนึ่งแล้วก็กินอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องออกไปไหน โอเค
อยู่แค่ตรงนี้แล้วเนาะ
ก็ไม่อยากออกไปไหนเลยคือกินที่นี่นอนนี่ดูวิวแล้วก็กินนี่นอนนี่ดูวิว
โอ้ยเมย์ข้างหลังเขาเขาตั้งโต๊ะด้วยนี่
เนี่ยโต๊ะตอนเย็นเนี่ยเรามากินอะไรนะ เขามีเซตเฝอนะเฝอกับหมูอ่ะ
เหรอ
อืมน่าลองนะ
อ๋อเป็นหมูกระทะใช่ไหม
มันไม่ใช่หมูกระทะแต่มันเป็นเซตหมูเป็นจานๆแล้วต้มมั้งต้มเป็นเฝออะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆแบบ
อ๋อ
คือที่เนี่ยอยู่ติดฝั่งลาวใช่ไหมคะเขาก็อยากให้มันมีกลิ่นอายของความเป็น ชายชายชายฝั่งอะไรนะชายขอบประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีต้มเล้งด้วยนะเมย์รู้สึกว่า ไม่อยากออกไปไหนเลยอยากอยู่แต่ที่นี่ แต่ว่าอยากจะพาเด็กๆเนี่ยไปดูเซเว่นที่ใหญ่ มากสามชั้นเนี่ยหน้าพญานาคนะคะเขาบอกเขายังไม่เคยเห็น บอกเขาตกเขาแบบตื่นเต้นมาก
โอเค
เวลาเห็นเด็กตื่นเต้นเราก็รู้สึก เออมันก็เหมือนกับแบบว่า เราก็ลุ้นกับเด็กเนาะเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย แต่เท่าที่เที่ยวกับตองกับพลอยมานะคะตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่เราไปเที่ยวมาเนี่ยสรุป สรุปใจความได้ว่า ไม่ต้องไปเที่ยวไหนเลย คือเขาจะมีความสุขแค่สระว่ายน้ำกับเฟรนช์ฟรายข้าวผัด
อืม
ชีวิตจะมีความสุขอยู่แค่นี้
แค่เล่นน้ำก็พอละ
ใช่คือถ้าคิดว่าอยากจะพาเขาเที่ยวเนี่ยมีสระน้ำเป็นพอ คือจบแล้วทุกอย่าง
อืม
ของ